งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยฟิลเตอร์คู่ก็คือปาก
ฮัลโหลฮัลโหล ปากแดงไว้ก่อนนะคะฟิลเตอร์เราหน้าสดมากค่ะ ปากก็แดงแบบสดๆนะคะ
จะไปเข้ากล้องไหมครับ
เกี่ยวมาหาแม่ที่ลูกมา
ไปเข้ากล้องไหมครับผม
เอามันคือปักหมุดเห็น โอ้คือไม่เห็นพี่แพ้วเลยอ่ะ
ตอบได้อย่างง
นี่ดี
ไปเข้ากล้องไหมครับไปเข้ากล้องไป
เออ ย้ำมาอีกเลย
ไปเข้ากล้องไป
ตัวเกียวมาสวัสดีครับ FC เร็วๆลูก
เร็วๆน้องเกียว
อ๋อพ่อบิ๊กบอกแต่งตัวอยู่จ้า
ไปนอนมาสิ
27 27ไปได้อยู่มั้ง
แต่ไม่ยบอกว่าได้อยู่นะช่วงนั้นเขาว่าข้างหลัง
เออ
ไปกับกลับมาคือเก่ามันมาแต่
เอาไปไปจะไปกินข้าวโพด
กลับมานี่
เอามาครับเอามาครับ
ผมเกิดว่าซ้ำกัน
ผมเกิดมาสั่งกันเพราะว่าย่ำนอนตะแคงนะมันตีนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ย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 
โอ๊ย
เอาของ
โอ๊ยโอ๊ย สวัสดีค่ะ ก่อนให้ว่าเพิ่งงานจ้ะ
ฟิลเตอร์สุดๆ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเจ้าอย่าหายไหมล่ะผู้บ่าวผู้บ่าวอย่าหายโชว์ผู้สาวโอ้ตาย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 
ข้าวโพด น้องที่ข้าวโพด
โอ้ตาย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  เอ้ยเอ้ย
ก็จะเอามาฝาก
ตัวแบบน้อยอะค่ะแบบน้อย สู้ๆขอบคุณค่ะทุกคนนะคะ
น้ำตาลที่ข้าวโพดน้ำตาล
เอาชี้
ขอบคุณเป็นอุ้ยหนูว่ากินมากินสมัยแต่ก่อนอัน20 บาท3 ฟักเอียงสินะแม่ ว่าได้สมัยดอกกันย่างไม่ได้ขี้น้ำรด
สมัยไหนล่ะ
กินแล้วติดแถวนี่ดิ
สมัยเป็นเด็กแว่นวะ
อุ้ยป้าแจ๋ว
อ้าวน้ำตาลร้องให้ฟังซิ ลูกศิษย์แพ้วพ้าวต้องร้องคือแพ้วพ้าวเป็นลูกศิษย์แพ้วพ้าวแล้วจะมาร้องอ่อยๆเอ๋ๆไม่ได้ โป๊กมองทางเถียงกับต้องทางจนขี่เฮียพุ่น
ใครอยู่เสียงสูงอยู่
โอ้แฟนแฟนจ้ะ
โอ้บ่ ไม่ได้คำปุดหลุดเลยดีไหม
อันนี้เป็นกร signature ของแพรวพราวเลยนะเนี่ยกรนี้ ล่ำขึ้นคือหูเลยว่าเป็นกรของแพรวพราวแฟนแฟนจ้า จำสาวน้ำตาลได้
แฟนๆจ๋าทุกก่อน
บ่
จำได้บ่น้อ จำได้บ่น้ออย่างนี้ต่อ
เอาขึ้นก่อน
โอ้บ่
อย่าเพลงสายอย่าพอเอาเวลามันเพี้ยนมันหูคักว่ามันเพี้ยน โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิม
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิม
เอาใหม่ยืนขึ้น
อ๋อตัวเดียวยิ้มนะตัวเดียวยิ้ม
เอ้ยชอบหรือเปล่าเนี่ย
ยืนขึ้น เสียงดีมาก เพราะมากเพราะอะไรถึงร้อง
ฟังก่อนนะลูกโอเค
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิม
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิม
ช่วยมาเพิ่มเติม ต้องคือเด้ช่วยมาเพิ่มเติม
ช่วยมาเพิ่มเพิ่มหรือเพิ่มอีกแล้วนะ
ช่วยมาเพิ่มเติม
ช่วยมาเพิ่มเติม
ส่งเสริมกำลังแรงใจ
ส่งเสริมกำลังแรงใจ
ช่วยเชียร์อีกครั้ง
ช่วยเชียร์อีกครั้ง
ให้หนูนั้นดังก้องไกล
ให้หนูนั้นดังก้องไกล
หมอลำน้องใหม่ขอแรงใจให้แฟนเมตตา
หมอลำน้องใหม่ขอแรงใจให้แฟนเมตตา
จากสาวอุดรแรมร้อนจากบ้านมาไกล
จากสาวอุดรแรมร้อนจากบ้านมาไกล
ต้องเจอมากมายหลายหลากมากพันปัญหา
ต้องเจอมากต้องเจอมากมายหรือมาก
ต้องเจอมากแต่ต้องเจอมากมาย
ต้องเจอ
เจอมากต้องเจอ
ต้องเจอมากมาย
เวลาลองเจอดนตรีดีมันมีเวลาเล่นเสียงปานนั้น
ต้องเจอมากมายหลายหลากมากพันปัญหา
ต้องเจอมากมายหลายหลากมากพันปัญหา
ชีวิตน้อยๆกล้ำกลืนสู้ทนเรื่อยมา ทุกทั้งน้ำตาวาสนาหมอลำคนจน
จำค่ะสวัสดีครับ
จำทนสู้
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่ แต่ น้องต้ามาแล้วนะคะจะมาอันเทนอันล่ำซิ่ง
ป่วยบอก ใจไหม
ฉีดยา
ส่งให้เมื่อ3 ปีที่แล้ว
เอา
มา
ฮะ
โทรศัพท์หนูนี่อุ้ยไอ้แค่อุ้ยโมเมน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาไป
ไล่สดอยู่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 
จำทนสู้คนดูเหยียบยำ
จำทนสู่คนดูเหยียบย่ำจำทนสู่คนดูเหยียบย่ำแสนระกำปวดร้าวมันเป็นแป้วบ่หาย ปานโชคไล่ลงระหว่างกลางใจน้ำตาไหลลงคอพี่แค่น้องเฮาเอ้ย
ปานโชคร้ายลงระหว่างกลางใจ ฟังคำเย้ยคนดูหมางมิน
ฟังคำเย้ยคนดูหมางมินฟังคำเย้ยคนดูหมางมินกันชีวิตบ่สิละนูนี่บ่ยอม สีถือพร้อมถือว่าเพิ่นเป็นคู่ถือว่าเพิ่นเอ็นดูสู้แซวย่อยองอันนี้อีกแล้ว
ฝากทำนองวอนแฟนเชื่อไว้
ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้กันแม่นสิเป็นจังใด
แม่นสิเป็นจังได
แม่นสิเป็นจังใดขอแค่แฟนหุ่มหอม
ขอแค่แฟนหุ่มหอม
ขอแค่แฟนหุ่มหอมขอแค่แฟนหุ่มหลอมนะนู่นนี่บ่ขี้
บ่ขีน
บ่ขีดบ่เป็นบ่คือ ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้แม่นสิเป็นจังใดขอแค่แฟนหุ่มหอมขอแค่แฟนหุ่มหลอมนะนู่นนี่บ่ขีน
ชีวิตสิ้นก็บ่คิดเสียดาย
ชีวิตสิ้นก็บ่คิดเสียดายชีวิตสิ้นก็บ่คิดเสียดายขอแค่แฟนสนใจบ่อะไรก็พอแล้ว ชีวิตดังแก้วที่แตกแล้วหมดสิ้นราคานอนนองน้ำตาวาสนาหมอลำคนจนชีวิตลำบากตรากตรำจำสู้ทน จะล้มกี่หนจะทุกข์ก็ทน เพื่อแฟนของ เรา จำได้หรือเปล่าหนูน้ำตาลคนเดิมแม่นบ่ล่ะ ช่วยมาเพิ่มเติมส่งเสริมกำลังแรงใจ อยู่อย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างแสนเหงาใจ แม่คนเคียงกายอุ๊ย
แม้คนเคียงกายเอาใจยังไม่มี
แม้คนเคียงกายเอาใจยังไม่มี
ต่อไป
อันนี้อีกแล้ว บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก้องคือเพิ่นอย่าเมินปล่อย เอาไหม
อย่าเหมือนป้าถิ่มไปห่าง
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก็
คำดีบ่ต้องขึ้น
ขั้นดี
เหมือนเดิมเลย
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์ไก่แฟน
คันดีแก่แฟนเชียร์บาง
น้ำลายคือไก่
บ่ดีแก่แฟนเชียร์บาง
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บาง
คันดีแก่แฟนเชียร์บาง
ให้ดังให้ก้องคือเพิ่นอย่าเมินปาถิ่มปล่อยห่างเชียร์บางอย่าปล่อยเหงาเปลี่ยนจากความเศร้าให้หัวใจพองโตสาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาวอนเจ้าเออเออเออ
ดีผ่าน
ผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านไปใส่
ผู้สะอ่อนมองเออฮะเออเออนี่นะ ไม่แล้วเขาสอนบอกว่าให้บอกว่าเออเฮ้อเออมันก็เอาตามเขาเป๊ะๆนะที่จริงเออเออ
เออ เออ
เขาต้องหูจักแบบผ่อนเสียงเบาเป็นแบบเป็นเสียงอ้อนเสียง
เออ สาวเมืองอุดรมาวอนเจ้าโอ้ยเอาไหม
มา
สาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร
ดอนมาขอ สาว
มาวอนเจ้าเออเออเออเฮ้ย
เออผ่าน
ได้บ่
คือ
อีหลีคือหยัง
เก่า
<laughs> เออ
สีได้อีดอก
แฟน ต้องได้ละ
ได้ มันต้องได้
ก่อนพี่แพ้วค่ะ
อืม
ตอนเราให้มันถือกันนั่นอันนี้ให้มันถือก่อน
นี่
อืม
โตเกียว
ครับผม
น่ารักบ่
โตเกียวน้อยลงหัวกุด โตเกียวน้อยลงหัวกุด
พาเดี๋ยวเราไม่มาเต็ม
เอาคือหูแท้ฟังล่ำคือหูแท้สิไปเราไปอะไรบ้าง
ยังจ้ะพี่แคมยังไม่มา
เอา อีกรอบหนึ่งดูยาวด้วยป่ะนี่ ยาวเลยยาวเลย แต่ แต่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 
โอ้แฟนแฟนเอาแมนวะนี่
โอ้แฟนแฟนจ้า
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิมเอาไหม โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยมาเพิ่มเติมส่งเสริมกำลังแรงใจ ช่วยเชียร์อีกครั้งให้หนูนั้นดังก้องไกล หมอลำน้องใหม่ขอแรงใจให้แฟนเมตตา จากสาวอุดร
ตอนนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาน้ำตาลคือตอนนี้เสียงน้ำตาลมันสิออกมาแค่ปากแค่ปลายลิ้น พลังมันอยู่ข้างในมันยังไม่ออกมา
มันบ่มี
มีมันตรงนี้
โอ้แฟนแฟนโอ้ยมันคือมาได้ เฮ้ยจังไหนเอาพลังออกไหมไม่รู้
อะไรเดี๋ยว เห็นยัง
โอ้ยมันสิไร
โอ้ยจำนี่กับสิไหล บริหาร เขาเรียกว่าบริหารก่อน เดี๋ยวนะ
ยังเพื่อนสอนหนูเรื่องมาแล้ว
อ่ะ
ลงไปว่ายน้ำก่อนค่ะ
เอาไหมโอ้แฟนแฟนจ้า
โอ้แฟนแฟนจ้า ออกแต่เสียงไอ้เด็ก โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยมาเพิ่มเติมส่งเสริมกำลังแรงใจ ช่วยเชียร์อีกครั้งให้หนูนั้นดังก้องไกล หมอลำน้องใหม่ขอแรงใจให้แฟนมิตรน้ำลายไหล
น้ำลายเหย
ที่ตำหงน้ำตาลแล้วเนี่ยตำไทย
ลองไปกันน้ำลายไหล ปากเตือยไหล พี่ซบเตือยไหลน้ำลายไหล
เสียเราก็ขางๆโอเคไหม โอ้แฟนแฟนให้จังไหนพลังออกมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฟังคีย์ก่อนมันคีย์ไหนหนูเปิดดูสิหนูเปิดดิอัดวิดีโอไว้เมื่อกี้นี่
โอ้แฟนแฟน
คีย์ไหนลองมันตรงคีย์เลย มันสิบ่ยากยังน่ะ โอเค ค่ะ พูดอะไร
พอแล้วเหรอไม่รู้ ด้วย
แต่
โอ้แฟนแฟนจ้า แม่นบ่ล่ะ
เออแมน
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้า
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิม
โอ้แฟนแฟนจ้าแฟนจ้าช่วยเชียร์เหมือนเดิม
อ่ะต่อไป
ช่วยมาเพิ่มเติมส่งเสริมกำลังแรงใจ ถูกไหมเนี่ย
ช่วยเชียร์อีกครั้ง
ช่วยเชียร์อีกครั้ง
ต่อไป
ให้หนูนั้นดังก้องไกล หมอลำน้องใหม่ขอแรงใจให้แฟนเมตตาเมตตาลงอย่างไร
ขอแรงใจให้แฟนเมตตา เมตตา
ขอแรงใจให้แฟนเมตตา
จากสาว
จากสาวอุดรแรมร้อนจากบ้านมาไกลต้องเจอมากมายหลายหลากมากพันปัญหา ชีวิตน้อยๆกล้ำกลืนสู้ทนเรื่อยมา ทุกทั้งน้ำตาวาสนาหมอลำคนจน จำทนสู่คนดุถูกขี้บ่นี่
ถูก
จำทนสู่คนดูเหยียบย่ำจำคน
จำทนสู่คนดูเหยียบย่
จำทนสู่คนดูเหยียบย่ำจำทนสู่คนดูเหยียบย่ำแสนระกำปวดร้าวมันเป็นแป้วบ่หายปานโชคไร้ร่องระวัง ร่อง
ำลงระว่างกลางใจ
ปานโชคไร้ลงระวังกลางใจน้ำตาไหลลงคอถูกแถนอเฮาเอ่ย ฟังคำเยยคนดูหมางมินฟังคำเยยคนดูหมางมินกันชีวิตบ่ศิลานูนี่บ่ย่อมสีถือพร้อมถือว่าเพิ่นเป็นคู่บ่ได้เอาไหมเอาไหม
หนูต้องเคาะใส่จังหวะด้วยหนูถึงจะรู้ว่า
ไม่ได้ขอถือ
จำทนสู่คนดูเหยียบย่ำ
จำทนสู่คนดูเหยียบย่ำแสนระกำปวดร้าวมันเป็นแป้วบ่หายปานจะได้ลงระวังกลางใจน้ำตาไหลลงคอถูกแต่นอเฮาเอ่ยฟังคำเยยคนดูหมางมินฟังคำเยยคนดูหมางมินกันชีวิตบ่ศิลานูนี่บ่ยอมสีถือพร้อมถือว่าเพิ่นเป็น
คู่ถือว่า
หนูขอว่าบ่ถือค่ะ
ไหนหนูมาขอให้ด้วย
ไอ้หนูมาขอแม่ ฟังคำเยยคนดูหมางมินฟังคำเยยคนดูหมางมินกันชีวิตบ่ศิลานูนี่บ่ยอมสีถือพร้อมถือว่าเพิ่นเป็นคู่ถือว่าเพิ่นเอ็นดูสู่แซวย่อยอง ฝากทำนองวอนแฟนเชื่อไว้ฝากทำนองวอนแฟนเชื่อไว้แม่นสิเป็นจังไดขอแค่แฟนหุ่มหอมขอแค่แฟนหุ่มล้อมนะนูนี่บ่คิด
แม่น
เอาไหม
ชีวิตสิ้นก็บ่คิดเสียดาย
ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้แม่นสิเป็นจังไดขอแค่แฟนหุ่ม หนูหนีเว่าประชัด
แต่แฟนหุ่มหอม หนูพยายามพูดเวลาบอกหนูบอกดู
ขอแค่แฟนหุ่มหอม
งับคำหุ่มหอมขอแค่แฟนหุ่มล้อมหนูนี่บ่กิน
แม่นสิเป็นจังใดขอแค่แฟนหุ่มหอมขอแค่แฟนหุ่มล้อมละหนูนี่บ่ขีน
ชีวิตสิ้นก็บ่คิดเสียดาย
เอาไหม ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้ฝากทำนองวอนแฟนเชียร์ไว้แม่นสิเป็นจังใดขอแค่แฟนหุ่มหอมขอแค่แฟนหุ่มหลอมละนูนี่บ่ขีนชีวิตสิ้นกับบ่คิดเสียดายชีวิตสิ้นกับบ่คิดเสียดายขอแค่แฟนสนใจบ่อะไรก็พอแล้ว ชีวิตดังแก้วที่แตกแล้วหมดสิ้นราคา
ชีวิตดังแก้ว
นอนนองน้ำตาวาสนาหมอลำคนจนชีวิตลำบากตรากตรำจำสู้ทน
ดากดำจำสู้ทน
จะล้มกี่หนจะทุกข์ก็ทน เพื่อแฟนของ เรา
อืม
จำได้หรือเปล่าหนูน้ำตาลคนเดิม ช่วยมาเพิ่มเติมส่งเสริมกำลังแรงใจ อยู่อย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างแสนเหงาใจ แม้คนเคียงกายเอาใจยังไม่มี ค่ะ
อะไรเยอะ
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก้องคือเพิ่นอย่ามัดปาถิ่มปล่อยห่างเชียร์บางอย่าปล่อยเหงาเปลี่ยนจากความเศร้าให้หัวใจพองโตสาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาวอน เอาไม่มาวอนผิด บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บางให้
บ่ มันบ่ได้ขึ้นสูง บ่ดีแก่แฟนเชียร์บางคันดีแก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก้องคือเพิ่นนี่มันจังสิมาสูงตัวนี้ ให้ดังให้ก้องคือเพิ่น
ขอโทษค่ะ
มันก็กินน้ำเย็น
น้ำเย็น
บ่ดีไหม
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บาง
บ่ได้ขึ้นสูงซ้ำเก่า
คืนนี้แล้วเป็นหนังสืออีกแล้ว
บ่ดีแก่แฟนเชียร์บางคันดีแก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก้องคือเพิ่น
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บางเห็นบ่ขั้นดีไก่แฟนเชียร์บาง
รู้ว่าหมายเหตุได้สิ เหตุลูกศรไปคือกันเลยเนี่ยเห็นมันหัวใจเลยป่ะ วรรคนี้มันเหมือนกัน เออมันออกเสียงเข้ากัน
บอดีไก่แฟนเชียร์บางขั้นดีไก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก้องคือเพิ่นอย่าเมินปาถิ่มปล่อยห่างเชียร์บางอย่าปล่อยเหงาเปลี่ยนจากความเศร้าให้หัวใจพองโตสาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาวอนเจ้าเออเออเออบ่ได้เอาไหม
วอนเจ้าเออ
มาวอน วอนนี่มันต้องงับไล่บ่หรือบ่ไว้
ถ้าแพรวพราวพูดก็จะมาวอนเจ้าเออมาวอนเจ้าเออแต่ว่าอันนี้น้ำตาลก็คือแบบว่าเอาพื้นฐานก่อนเอาแบบ
ฮะ
ถ้าล่ำเป็นแล้วมันก็เล่นจังไดก็ได้หนูเล่นจังไดหนูก็สิคือไปเบิดถ้าล่ำเป็นแต่ตอนนี้คือสาวเมืองอุดร
แต่งตัว
เสียงเบา
มาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาบอนเจ้า แค่นั้น
ๆเอาเขาไม่ต้องไปหรอบอก
สาวเมืองอุดร
ว่าเดี๋ยวมันติ่งรถตั้งหากนะเรื่องว่าเอา
คันร้องเข้าปากก็สิอีกแบบหนึ่งว่าซั่นเนาะ
แมนเขาสนุกเล่นไปเลยให้เล่นได้ก่อน
สาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาวอนเจ้าเอ๋ย ถ้าลองน้ำนี้ได้อยู่
เอาใส่ลากยาวไปก่อนเอาใส่ลากยาวๆไปก่อน เอาใหม่
บอดีไก่แฟนเชียร์บางคันดีไก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้กองคือเพิ่นอย่าเมิดปาถิ่มป้อยห่างเชียร์บางอย่าไปเหงาเปลี่ยนจากความเศร้าให้หัวใจพองโตสาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร
ไอ้คุณบอก หมดเลย ลายเลย
มาวอนเจ้าเอ๋
ไม่เอาไป
เจ้าแล้วอยากที่อยากของว่าเดี๋ยวต้องมาให้เจ้าไทยคลิปสักวัน
ย
เดี๋ยวมันจะค่อยเป็นไปดอก
มันจะพอได้สีเจ้านั่น โน่นนึงเลยไปเจ้าแล้วอยากเอา
แต่เวลาเอื้อนเสียงน่ะพยายามไปให้สุดไม่ใช่คิดว่าอุ๊ยบ่ได้ดอก
เอาในสี
อย่าเสียความมั่นใจ มาบอนเจ้าน้ำตาลเจ็บจะมากเพลงในกระซ้างน้ำตาลจะมากลองแบบนี้
เพราะมันพอได้สีถึงพอมาเบิ่นก็เลยเอารถเทียมไปตั้งหาก
อย่างเช่น
เอาตัวนี้
ถ้าไม่อายลืม
ที่ว่าเอาตัวที่ว่าถึงเราหละ
สาวเกิน
ได้
ลำป่าต่างๆสิลอง
วัดที่ก็ไม่เราจะถือ
ไหม
เนี่ยเหมือนไม่มั่นใจแล้วก็จะหยุดไปเลยอย่างเงี้ยไม่ห้ามหยุด มาวอนเจ้า
ว่า เอากองว่าจะเสียโอกาสมาอยู่สีกินไม่อยู่มันบอก
ยาวไปเลย
สาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาวอนเจ้าเออ
ขวามึง
โย
วันคนเลิกเอี่ยม
อย่ามาโยกมันเรียนวันแรกไงไม่
วันคนกินข้าวเอี่ยมเลย
โอ้ยกูถอนน้ำอีนี่มาฉัน
เอาไอ้แค่พี่แคมปัสมาแล้วอะ
เอาอีกรอบนึง เอาหมองนี่เอาหมองสุดท้าย
มาเลย
สิไปสนิท บอดีไก่แฟนเชียร์บางคันดีไก่แฟนเชียร์โอ้ยอีกแล้ว
บอแมน
ฟังตี
บอดีไก่แฟน
ลูก
บอดีไก่แฟนเชียร์บางคันดีไก่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก้องคือเพิ่นอย่าเมินปาถิ่มป้อยห่างเชียร์บางอย่าไปเหงาเปลี่ยนจากความเศร้าให้หัวใจพองโตสาวเมืองอุดรมาขออ่อนสาวเมืองอุดร มาวอนเจ้าเออ
FC ไปเลย
เอาไปแล้วเป็นทำเป็นการบ้าน แล้วก็พยายามไปฝึก
เออ ไปเล่นกับ บ๊ายบายค่ะ
ได้ อ่านไปนั่งฟังบ่ล่ะ
อาร์ตไปแล้ว
อัดสิ
วิ่งใส่ฟังแล้วมันก็วิ่งใส่หูฟังแล้วมันก็วิ่งไปแล้วมันก็ฟังไปเรื่อยๆ
มาตาสาธุวันนี้ นี่มันห้องกามานี่ปากกันนี่
พรุ่งนี้ได้แน่นอน
บอดีใจ
นั่งเลยลูก
นั่งเลยนั่งเลย
เมียบ้าง
งั้นมาอีก
ท่านดีใจแค่เมียบ้าง
คือได้ใส่เมียด
ผม บ่ค่อยสำบายครับ
เอาเป็นยัง
ไม่ห่างเชียร์บ้างอย่าไปเอา
อัน เป็นไข้เจ็บคิงนะครับแต่ว่าหมอว่าเป็นต่อมทอนซิลโต
ตอนนี้บ่ เตะ ห่วย
แม่นครับผมก็เลยบ่อยากนั่งใกล้ปานใดก็เลยนั่งไกลๆ
หมายถึงเขาก็เป็นบ่
ไปฉีดยามาแล้วครับเมื่อวานตอนนั้น
เป็นเจ้ามือ
มื้อนี้มื้อที่สองครับ
อ๋อ
ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่มาทักทาย
ว่าอันไซแมทเดียว
ก็เป็นกันเหมือนวง
ผมมัน ใส่อันหมอย่ามผมเป็นย่ามไหนนะผมเป็นต่อมทอนซิลตลอดหมอว่าคันแม่นอยากให้หายขาดก็คือต้องผ่าคอ
อืม อ๋อ
ต่อมทอนซิลผมมันอัดมากเลยนะ
ตามความสิ้น
แม่นครับใหญ่
ต้องไปพานบ่
แบบใหญ่หมอมาต้องไปปรึกษาหมอหูคอจมูกปาก
อืม
ก็เลย
หูคอจมูกปากพูดถึงว่า
แม่นครับ
มันก็มีผลกับเสียงความเด้
แม่นครับ
ถ้าเป็นพวก
แต่ว่าสัมภาษณ์กับใช้เวลาหลายเดือนอยู่
แม่มันมีผลกับเสียง
แม่น ก็เลยว่า
เพราะว่าสังเกตตานี่ตาสิร้องเพลงเสียงสูงบ่
มันตีบนะครับ
แม่มันหมดสูตรมันสิเป็นแบบว่าที่จริงมันเหมือนจะร้องได้อยู่นะแต่ว่ามันพอเสียงสูงปั๊บนี่มัน จะดูแผ่วสินะ
ครับเหมือนคอมันตีบลงเลยเนี่ยครับตีบลงเองมันนะ
อืม อืม เอาลองดูลำซิ่ง พี่น้องขอให้มันเป็นตะกอนหมู่หุ่นลำซิ่ง
เอาฮานี่เอาฮานี่มาแล้วมาฟังลำยาวลำยาวลำยาวเดนอน้องเอ้ย มาแล้วหมอลำยุคใหม่มาแล้วหมอลำยุคใหม่ยุคสมัยนั่นละแม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่เพลงหน้าเวทีแล้วละแม่นกะเล่งกะเล่งน้ำใสดีกี่ไปแสงสีหมอลำหมอลำดนตรีดังก้องสองมือผ่อนสองขาย่อนแยงย่อนแยงย่อนแยงแห่งเด็กแห่งเจ้าผู้สาวนั้นแห่งลาย
อ่า
สบาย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  สบายสบายสบายฟังแล้วผ่อนคลายหายหมองกังวล ไม่เกี่ยวยากดีมีจนไม่เกี่ยวยากดีมีจนแต่แฟนทุกคนให้กำลังใจ แต่แฟนทุกคนให้กำลังใจ
โอ้หลากหนา
อืม
ไผ
มาก
คนนั้น ไผคนนั้นผู้สาวหมอลำมีสู่หรือบ่มีแฟนละบ่นอเจ้าคนงามพี่หมอยลำพี่หมอยลำพี่หมอยลำโอ้พี่หมอลำ
ก่อนเรียกก่อน
ก็ฉันเขียนให้เธอก่อนนี่
หมอลำอยากถามเขาเจ้าเขาเจ้าถามเอาทั้งไกล
ก่อนฉันก่อนอ่ะ
ครับ
ถ้า
<coughs> เขาเจ้า
มาฮอดบางนี่กะพี่หมอยพี่หมอยลำพี่หมอยลำพี่หมอยลำหมอลำกะสิก้มไปไกลสมมุติว่าพี่หมอยลำพี่หมอยลำก้มไปไกลไม่ยิ่งสินะนั่งไว้ไกลอันปีเขาละหยอกเขา
ครับ ครับ หยอกนะครับ ครับ
บัดที่นี่คันไม่ก็แล้วแต่อันบัดคันหมอลำผู้หญิงจังซี่ เขาก็สิ คือแบบว่าคือจังเจ้าของละเมอหมอยล่ามหมอยล่ามเนี่ยหันบ่ไปใส่มาใส่สินะเออนั่นแหละเขาก็สิด่าเอา
ครับ โอ้ยคือที่ห้องตัว เอ้า
มึงสิมาล่ามล่ามหยังอยู่นี่สินะ
ครับ
โอ้ยอันขอโทษได้หลายน้องลา อ้ายลืมข้าวสินะ
ครับ
แต่ก็จังขึ้นไม่บันพี่หมอยล่ามโอ้พี่หมอยล่ำสินะเออ
พี่หมอยลำพี่หมอยลำพี่หมอยลำโอ้พี่หมอลำหมอลำอยากถามข่าวเจ้าข่าวเจ้าถามเราทั้งไกลมีไผนอนเคียงบ่นอนนวลน้อง มองขวาสายสายตาสอดส่อง มองเห็นมองเห็นเจ้ายิ้มมองเห็นเจ้ายิ้ม ติ๋มเอ่ยมักหลาย
ต้องเห็นเจ้ายิ้มแม่ติ๋มเอ้ย ยังก็
มองเห็นเจ้ายิ้ม มองเห็นเจ้ายิ้มติ๋มเอ่ยมักหลาย มองเห็นเจ้ายิ้มเจ้ายิ้มติ๋มเอ่ยมักหลาย <laughs> มองเห็นเจ้ายิ้มเจ้ายิ้มติ๋มเอ่ยมักหลาย ใส่ขอเว้าคุยนำได้บ่ได้บ่ได้บ่เด้นอนางเอ้ย
เฮาสิเฮาเด้อเฮาสิเด้อเนาะเด้อก็ได้เฮาบ่ต้องเด้เนาะอันเอ้ยก็ได้หม้องนี้เฮาสิเด้เนาะหรือว่าเฮาสิ
ครับ ครับ